สวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming นั่นเองนะสำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันที่การต่อสู้นั่นเองเนาะก็จะพามาดูการต่อสู้คู่หูทีมดินนั่นเองนะก็จะเป็นเจ้าตัวซีการ์ดนะพลัง เจ็ดแสน กว่ากับเจ้าตัวเกนชิกราดอนนั่นเองนะสิบสองดาวนะแล้วก็พลังไปล้านนิดๆนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าสองตัวนี้เนี่ยเวลาลงต่อสู้แต่มันจะเป็นแบบต่อสู้แบบเดี่ยวๆนะเป็นยังไงบ้างนะคะในการต่อสู้ในครั้งนี้นั่นเองนะไปดูเลย การต่อสู้ครั้งนี้นะก็จะมีฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีเจ้าตัวซีการ์ดหมาดาบแล้วก็เกนชิกราดอนนั่นเองนะ ส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ยก็จะมีนี่พร้อม skin ด้วยนั่นเองนะคะเมกาเอรุเรโดนะฮะ shiny นั่นเองแล้วก็มีมาชาโดกาสนา shiny นะ เดี๋ยวเรามาดูกันคู่แรกจะเป็นซีการ์ดกับเมกาเอรุเรโด shiny พร้อม skin นั่นเองนะซีการ์ดยังน่าเล่นอยู่ไหมเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนะคะว่าน่าเล่นไหมโหดไหมจริงๆมันอยู่ที่คนปั้นด้วยนะคะทุกคน อ่าบอกเลยว่าต้องขึ้นอยู่กับคนปั้นด้วยนะ มาดูว่าจะ แรงขนาดไหน จะชนะไหมนะคะซีการ์ดกับเมกาโรโด shiny เองปึ๊บซีการ์ด ulti มานะ วิมันเท่นะทุกคนซีการ์ดแบบไม่อยากให้มันมี skin อะ มีคนบอกว่ามันมี skin อยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่เข้านะทุกคนถ้าเข้าเมื่อไหร่ถ้าใครมีก็ทักแชทเพจมาได้เลย กดเอ้ยมันใช้อาวุธของมันนะฮะสำหรับเมการูโด shiny แต่ว่าซีการ์ดเนี่ยใช้อาวุธไม่แน่ใจมันไม่เด้งขึ้นมานะ อืม ปึ๊บใน ulti ดู อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะอยากดูเต็มๆก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิว skin ได้นะฮะ เราเคยทำไว้อยู่นั่นเอง เท่มากอะ skin นี้แบบโอ้ยโคตรเท่ เท่ที่สุดเท่าแบบระดับ S พัทมาแล้วเนี่ยสำหรับ skin นี้ เมกาเอรูเดโด ปึ๊บตีไปตีอีกที จะล่วงไหมเนี่ย ปึ๊บโอ้โห สามดอกซ้อน อ่าตีกาดไป เอาแล้วมันจะมีสามร่างนะทุกคนถ้าร่าง ร่างใหญ่ๆร่างเต็มมันตายเนี่ยมันก็จะเป็นร่างสองร่างสองตายก็จะเป็นร่างสามนะฮะสำหรับซีการ์ดนะ เออมันมีสามร่างนะฮะ จังหวะมันก็จะได้เปรียบกว่าแบบตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ ร่างฟอร์มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฟอร์มห้าสิบ แล้วฟอร์มร่างเล็กของมันนะ โอ้โหเท่เหมือนกันนะตีไอซีการ์ดนะฮะ ดูความเท่ของเมการูโด shiny ปึ๊บ จริงๆมองว่ามันน่าเล่นนะ แต่ต้องแบบเอาไปอยู่ทีมดินอะแต่ถ้าไม่กล้ารู้โดว่าไปอยู่แบบ ทีมต่อสู้ได้พลังจิตได้อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ถ้าไปเอาเล่นคู่กับมาโลก็ได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ซีการ์ดเอ้ยซีการ์ดชนะฮะซีการ์ดถ้ามันมีไม่มีสามร่างน่าจะร่วงไปตั้งแต่แรกแล้วนะแต่มีสามร่างด้วยกันนะฮะทุกคน ซีการ์ดมาเจอเมกาเอ้ย <laughs> โดนเมกาเซอร์ไนท์ชายนี่โอ้โห เฮ้ยเก็บสอง เมกาเซอร์ไนท์ชายนี่เก็บสองนะฮะมันใส่อาวุธนะของมันด้วยนะใส่อาวุธในคอสมานะฮะทุกคน เมกาเซอร์ไนท์ชายนี่ใส่อาวุธเนี่ยอันนี้ตัวนี้ที่คือให้ดูเนี่ยคือเขาใส่อาวุธ ในคอสมานะ อุ้ยโคตรสวยอ่ะ skin นี้ สวยมาก skin เมกาเซอร์ไนท์ชายนี่ skin นี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิว skin ได้เลย นี่เจอกราดอน เกนชิกราดอนนั่นเองใส่กรงเล็บนะอาวุธเฉพาะของมันนั่นเอง มาดูว่าใครจะแน่กว่ากันเนี่ย ulti อันนี้ก็เท่นะคะทุกคน เป็นแบบหุ่นยนต์อะไรเงี้ย ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห สุดๆใครได้เกนชิกราดอนมาบอก skin นี่แบบโคตรสุดเลยนะ โคตรเท่ดูโอ้โห อย่าบอกนะเกนชิ เกนชิโดนเซอร์ไนท์ ulti มานะฮะ ปั๊บ อุ้ยสวยอ่ะ ใครมีเมกาซันไนชนี่ก็เก็บ skin ได้นะสำหรับใครที่เป็นสายเติม skin นี่ก็สวยเหมือนกันนะ อย่าบอกอุ้ยเกือบ เกือบร่วง เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะฮะเกนชิกราดอน ulti อีกทีทีนึง ดูว่าจะรอดหรือเปล่า ปั๊บ เนี่ยมันเท่มากนะ เท่เท่คนละแบบอะกับเมกาโรยโดชนี่อะ skin มัน เออเท่คนละแบบ ปึ๊บอู้เดี๋ยวได้สี่ล้านหก มันสี่ล้านหกจะไปแล้วนะเอ้ยเมกาสไนท์แพ้ไปนะฮะ เกนชิกราดอนเจอกับมาชาโดมาดูกันจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ ulti ulti ดอกเดียวก็หายแล้วมั้งเนี่ยมาชาโดเนี่ย เจอ ulti เกนชิการ์ดอนไปนะฮะมาดูกัน ปึ๊บ หายหรือเปล่า ระเบิดไป โอม หาย โอ้โห โอ้โห เกนชิ เกนชิอย่างโหด โอ้โห เกนชิกราดอน สิบสองดาวนะฮะ ทุกคนมาให้ดูนะเนี่ย สิบสองดาว พลังอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะ โคตรเยอะสุดแล้วนะฮะ สุดในแบบสามตัวนี้นะ ที่ลงเมื่อกี้เนาะ อ่ะ แล้วก็หมาดาบ หมาดาบเนี่ย พลังจะน้อยสุดเลยก็คือมี แปด ดาวนะฮะ แล้วก็ สี่แสนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ สำหรับพลัง แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นซีการ์ดเนาะ ซีการ์ดเนี่ยจะเป็น สิบเอ็ด ดาวนะทุกคน แล้วก็พลังอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เลเวลเนี่ยจะมี เก้าสิบแปด แปดสิบหก แล้วก็ เก้าสิบแปด นั่นเอง มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเมกาเอรูโด shiny พร้อม skin ด้วยนั่นเอง เลเวล เก้าสิบเจ็ด นะ ก็พลังอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม แล้วก็เมกาเตอร์ไนท์ shiny นะฮะอยู่ที่ สิบสอง ดาวเหมือนกันนะ เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับพลังของมันเนาะ แล้วก็มาชาโด มาชาโดที่แบบว่าโดน ulti เกนชิกราดอนแค่ดอกเดียวเนี่ย คือถึงกับหลับเลยนะทุกคนก็พลังอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ คือมันก็เยอะอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าแบบหลักแค่แสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยเออ มันสี่แสนกว่าแล้วนะคะทุกคน สิบเอ็ด ดาวนะ เลเวลอยู่ที่ แปดสิบสาม นะฮะ แต่ก็เจอเกนชิกราดอนเนี่ย กด ulti เดียวคือหลับเลยนะทุกคน บอกเลยว่าแบบเกนชิกราดอนของคนเนี้ยสุดมากๆนะฮะทุกคน ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ย แนะนำนะทุกคน ก็ถ้าเล่นทีมดินเนาะ ก็มันก็จะมีเจ้าตัวอาศัยตัวเจ้าตัวเมกาเดนซี่ เอส เอส ด้วยนะอ่า เล่นไปนะฮะ แล้วก็มีซีการ์ดนะ แล้วก็มีเกชิกราดอนเนี่ย สามตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเล่นดินจริงๆนะเกชิกราดอนถ้าไปอยู่ทีมไฟก็จะมีวิตินี่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่ามันไม่เหมาะนะฮะ มันไม่โอเคนะ มันเหมาะกับการเล่นทีมดินมากกว่าสำหรับเกนชิกราดอนนั่นเองนะ วันนี้ละกันสำหรับใครที่สงสัยหรือถามมาว่าซีการ์ดดีไหม แล้วก็เกนชิกราดอนดีไหม นี่ดูในการต่อสู้ได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการอัพของแต่ละคนด้วยนั่นเองนะ ยิ่งอัพเยอะอัพหนัก อัพโหด อัพดาว อัพของอะไรต่างๆที่มันเท่าที่มันจะอัพได้เนี่ย คือยังไงมันก็เก่งนะฮะทุกคน ก็มานี้แล้วกันเนาะสำหรับการพามาดูการต่อสู้คู่หูทีมดินนั่นเองนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าอยากให้แบบดูการต่อสู้ตัวไหนบ้าง คู่ไหนบ้าง ก็แนะนำกันมาได้คอมเมนต์กันที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ถ้ามีเดี๋ยวเราจะเอามาทำคลิปรีวิวหรือแนะนำให้นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ